สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วกับเจลงสามเหล่าในวันที่ 27 สิงหาคม 2565 พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมานะครับครับวันนี้ผมมีข่าวที่ภาคตะกายนะครับที่ในอิดาบดีนะครับที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนอย่างดุเดือดนะครับเพราะว่าการปะทะกันรุนแรงขึ้นทุกวันนะครับถึงมาในวันนี้ก็ยังเอาจริงเอาจังนะครับฝ่ายกองทัพในนองที่ได้ขนเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบและเครื่องบินขับไล่ที่เข้ามาโจมตีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของภาคตะกายนะครับก็ลงมาในหมู่บ้านเวียงมินมูนะครับก็ไล่ถูกกองทัพมินอ่องไล่ทิ้งระเบิดและมาโจมตีอย่างหนักหน่วงนะครับทำให้พี่น้องประชาชนตามพื้นที่และตามหมู่บ้านในเกษตรกรต่างๆที่ทำมาหากินกันอยู่นั้นได้อพยพออกจากพื้นที่และหลบหนีกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าสงครามนะครับก็ได้เปิดเข้ามาถึงในหมู่บ้านจานเชนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้บุกรุกเข้ามาและมาปักหลักในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนเอาหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านจานเชนะครับเอาเป็นลูกน้องมินอ่องอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วยิงเป็นคอกออกจากหมู่บ้านและยิงไปทางหุบเขาต่างๆและทางแม่น้ำเอราวัดีนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องนะครับที่ได้เสริมเข้ามาทางเวียงชาตองอีกประมาณ200กันนายนะครับและมีเฮลิคอปเตอร์มาลาดตระเวนและเอารักษาความปลอดภัยให้บนของลูกน้องมินอ่องที่ได้ลงโจมตีตามถนนต่างๆนะครับแล้วทางแม่น้ำอิราวัดีก็มีเรือยักษ์ของกองทัพมินอ่องที่ได้โจมตีและถูกจรวดกระหน่ำและยิงใส่เรือของลูกน้องมินอ่องเสียหายย่อยยับนะครับในพื้นที่ภาคตะกายนะครับก็ได้ลงมาทางมะกวยนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดและฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้เสริมกำลังและเอาจริงเอาจังกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและพี่น้องชาวบ้านที่เป็นชาวประมงทำมาหากินตามแม่น้ำอิราวัดีก็ได้ถูกไล่ออกจากฝั่งหมดแล้วนะครับกองทัพมินอ่องที่ได้เสริมฐานทัพเข้ามาในพื้นที่ของตานเชนะครับก็ออกมาในพื้นที่โมงยาประมาณ325 นายนะครับที่จะเข้ามาสู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านชานเชและในเวียงตะตองนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันที่ในหมู่บ้านของปินโกเยนะครับก็ได้ประนำยิงกันกองทัพนินอ่องที่ได้บุกรุกเข้ามานะครับทำให้กลุ่มกองกำลังปกป้องพี่น้องประชาชนที่เข้าไปล้อซุ่มโจมตีและกระหน่ำยิงกองทัพลูกน้องเมนอ่องที่ได้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของจานเชนะครับก็ทำให้ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้โดนกระสุนปืน ยิงลงมาทางเฮลิคอปเตอร์เสียชีวิต 7 นายและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องนะครับที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์อารักษ์เอาเปรียบและยิงพี่น้องประชาชนและกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF และ BDF และ GEO นะครับก็ได้ถูกกองทัพลูกน้องกระหน่ำยิงอย่างหนักนะครับแล้วเรือยักษ์ลูกน้องมินอ่องนะครับที่ได้ถูกจรวดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF ใช้กระโดดใหญ่ถล่มเรือยักษ์ของกองทัพมินอ่องจมหายในแม่น้ำอิดาบดีทำให้ทหารลูกน้องมินอ่องได้เสียชีวิตในแม่น้ำอิดาบดีไม่ต่ำกว่า 20 นายนะครับได้บาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะครับที่เห็นกองทัพมินอ่องทิ้งอาวุธปืนและถอดเครื่องแบบออกและว่ายน้ำออกจากฝั่งนะครับ ชาวประมงต่างๆที่ทำมาหากินริมแม่น้ำอิดาบดีและในแม่น้ำอิดาบดีก็ได้ถูกไล่ออกจากฝั่งทั้งหมดนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ประกาศให้พี่น้องประชาชนที่พักอาศัยตามแม่น้ำอิดาบดีนะครับและบริเวณต่างๆให้ระมัดระวังกันเพราะว่าจะมีเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดลงอย่างต่อเนื่องเพราะว่าจะพยายามปราบปรามกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF และ YDF ที่กำลังลาดตระเวนและกระจายตัวกันตามแม่น้ำอิดาบดีนะครับเพราะว่าในพื้นที่ของโกเยนั้นก็ได้ถูกกระหน่ำอย่างหนักนะครับเพราะว่าในพื้นที่นั้นก็เป็นในพื้นที่ของกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับและกลุ่มพี่น้องประชาชนที่ลาดตระเวนตามแม่น้ำอิดาบดีก็ได้ทยอยกันออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนยิงปืนโคกและจรวดชัยทุกทิศทุกทางและตามแม่น้ำอิดาบดีที่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็มีพี่น้องประชาชนอยู่หลายรายเช่นกันนะครับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ประจำการในหมู่บ้านตรายการและในหมู่บ้านมูตานะครับก็ได้มีการทำลายรถบรรทุกของลูกน้องมินอ่อง3คันนะครับทำให้รถบรรทุกมินอ่องได้รับความเสียหายและมีการประสานงานให้ขนเฮลิคอปเตอร์มาดูแลรถบรรทุกและลาดตระเวนตามพื้นที่ที่มีการเกิดเหตุเผารถของลูกน้องมินอ่องนะครับลูกน้องมินอ่องที่ได้ประสานงานไปทั่วในอิดาบดีนะครับหลังผ่านมา 15 นาทีได้มีโดรนนะครับไปทิ้งใส่บ้านเรือนและขบวนของลูกน้องมินอ่องต่างๆที่กำลังขนทหารมาตามท้องถนนนะครับก็ได้ถูกระเบิดทิ้งลงมาจากโดรนนะครับทำลายรถขบวนของลูกน้องมินอ่องเสียหายไปอีก2คันนะครับทำให้ทหารได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากและเสียชีวิตไป4รายนะครับกองกำลังมินอ่องที่ได้ปฏิบัติหน้าที่และประจำการในหมู่บ้านของสวยมะเลนะครับก็ได้มีการเสริมกำลังออกมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าจะได้ตรวจสอบตามพื้นที่ต่างๆที่มีการแอบทิ้งระเบิดและวางระเบิดต่างๆนะครับเพราะว่าตามท้องถนนก็มีทุ่นระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่วางแผนกับลูกน้องมินอ่องที่ลาดตระเวนตามท้องถนนนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็ได้มีโดรนของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่คอยตรวจสอบทางเข้าทางออกของขบวนรถของลูกน้องมินอ่องที่จะออกจากพื้นที่ของมินจิเลนะครับก็ได้ถูกโดรนของ กองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนทิ้งระเบิดใส่3ลูกนะครับฝ่ายกองทัพพี่น้องก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตรวจสอบตามพื้นที่เกิดเหตุที่มาทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนและถนนต่างๆนะครับก็ไม่พบหล่นของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับและกองทัพพี่น้องที่ได้ประสานงานให้ปิดถนนและตรวจค้นพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาตามท้องถนนนะครับก็ได้จับกลุ่มพี่น้องประชาชนไป10 กว่ารายนะครับเพราะว่า สงสัยพี่น้องประชาชนที่ วางระเบิดนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเป็นพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้ลาดตระเวนตามทุกพื้นที่ทุกบริเวณนะครับมีการเสริมเฮลิคอปเตอร์ 4-6 ลำไล่นะครับที่ได้มาลาดตระเวนในพื้นที่ต่างๆในพื้นที่กินเลนะครับก็ได้ลงมาทางชอกผานะครับและมีฝ่ายกองกำลังปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้เสริมกำลังเข้ามารอซุ่มโจมตีตามท้องถนนต่างๆนะครับแล้วมีแถมบางทุ่นระเบิดอีกเป็นประมาณ5ลูกได้นะครับเพราะว่าได้ทำลายยานพาหนะของกองทัพมินอ่องที่กำลังจะเสริมอาวุธยุทโธปกรณ์ออกจากพื้นที่นะครับกองทัพมินอ่องที่กำลังเดินขบวนมาตามภาคพื้นดินนะครับก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนรอซุ่มกระหน่ำยิงตามท้องถนนต่างๆนะครับไม่ว่าทางเข้าเกษตรกรหรือทางขึ้นภูเขานะครับและทางออกหมู่บ้านนะครับก็ได้รอนกองกำลังกลุ่ม PDF รอซุ่มโจมตีนะครับแล้วฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้รับบาดเจ็บอีกประมาณ10 กว่ารายและเสียชีวิต1รายนะครับหลังผ่านมา5 นาทีและมีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมินอ่องที่ได้มาทิ้งระเบิดและยิงปืนกลอย่างมั่วซั่วและทั่วไปทำให้กลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้เสียชีวิตไป3รายและบาดเจ็บ10 กว่ารายนะครับฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็พยายามยิงจรวดไปอย่างต่อเนื่องนะครับยิงไปทุกทิศทุกทางและยิงไปทางค่ายของกองทัพมินอ่องที่ไล่มาปักหลักในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านต้องอพยพออกจากหมู่บ้านนะครับเพราะว่าบ้านของพี่น้องประชาชนถูกไฟไหม้ไป7หลังคานะครับแต่กองทัพมินอ่องก็ไล่รีดไถทรัพย์สินพี่น้องประชาชนได้ทำลายบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับนี่ครับการกระทำของกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ทำกับพี่น้องประชาชนตาดำๆที่พักอาศัยตามหมู่บ้านนะครับบางพื้นที่ก็ได้ลนกลุ่มกองทัพลูกน้องมินอ่องได้จับกลุ่มไปนะครับเอาเป็นกันชนเพราะว่ากลัวกองกำลังกลุ่ม PDF ยิงนะครับเพราะว่าเอาพี่น้องประชาชนนำหน้าไปก่อนนะครับเวลาเดินทางหรือจะออกจากพื้นที่นะครับพี่น้องประชาชนที่พักอาศัยในพื้นที่ก็ได้อพยพออกจากพื้นที่ไปบางส่วนบางส่วนก็ถูกควบคุมนะครับแต่กองทัพพม่าที่ได้มาควบคุมพี่น้องประชาชนนั้นก็ควบคุมได้คนที่ไม่มีทางหนีหรือหนีไม่ได้และเป็นคนแก่ทั้งนั้นนะครับ แล้วหลังผ่านไป 10 นาทีนะครับได้มีเฮลิคอปเตอร์ของน้องมินอ่องนะครับไล่ถึงระเบิดใส่ในหมู่บ้านอินมานะครับทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายไป 10 หลังนะครับแล้วฝ่ายกองทัพมินอ่องก็พยายามยิงปืนกลไปขู่ทุกทิศทุกทางและยิงไปอย่างมั่วซั่วและทั่วไปนะครับและฝ่ายกองทัพพม่าที่จงใจทำกับพี่น้องประชาชนนั้นก็ตั้งใจทำตั้งแต่เช้าแล้วนะครับถึงมาในวันนี้ก็เสียงอาวุธปืนลังสนั่นหวั่นไหวทั่วทุกทิศทุกทางนะครับและฝ่ายกองทัพพม่าที่พยายามจะเปิดทางเข้าในพื้นที่ของภาคกายที่จะเข้าไปโจมตีในพื้นที่มากวยของกองกำลังกลุ่ม PDF ที่ประจำการตามอิดาวดีนะครับเพราะว่าได้มีการวางแผนไว้และมีการเสริมกำลังมาเพิ่มอีกเป็นจำนวนมากนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การที่รบกันที่อิดาวดีนะครับผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ